ขึ้นมาดีกว่า แล้วมาเต้นระบำเจ๋งแจ๋วกัน
เกินมิกกี้เมาส์เต้นแล้วลูก
เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋วสุดจอบจนจิกกะดิโจมาสนุกกันร้องลั่นเฮฮาเจ๋งแจ๋วหมดแล้วไม่มีปัญหา เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วจับจิกกะดิโฮ
เพื่อนๆดูเราซะก่อนนี่ท่าระบำเจ๋งแจ๋ว
โอ้โอ้มึนมึนมึน
กางแขนขึ้นลงแล้วเตะขาไปพร้อมกัน อย่างนั้นละสวยเลย
เป็นวันเจ๋งแจ๋วอีกวันหนึ่ง
เจ๋งแจ๋วสุดจับจนจิกกะดิโจวันมันช่างสดใสเร็วรีบชวนกันมาเอาเลยรีบลุกโลดขึ้นอย่าช้า เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วจับจิงริงโฮเจ๋งแจ๋วสุดจับจนจิกกะดิโจติดฉันได้แล้วชอบจังเลยเรามากันวันนี้จากมิกกี้เมา
เกินเดี๋ยวเวียนหัวเนี่ยนั่น มิกกี้เมา
ส์อีกไม่นานเราคง
ขอบคุณครับที่แวะมา
ของปริศนาอะไรของวันนี้ที่สีส้ม ปลายเรียวแหลมและก็เป็นของโปรดของกระต่าย
ก็แครอทอยู่แล้ว
แล้วอะไรเปลือกสีนวลเป็นมื้อเช้าแสนอร่อย และก็ยังขนาดที่ใหญ่โตมโหฬาร
โอ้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 
ไข่ฟองยักษ์
ถูกต้องเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับ
โอ้ บ๊ายบายมิกกี้เมาส์นะ